สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ เปิดวาร์ปลูกหนัง ลูกสาวตั้ว ศรัณยู เตรียมเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปเกาหลี สวยเก่งโปรไฟล์ชวนอึ้ง สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ สำหรับล่าสุดมีการปล่อยภาพสาวไทย ที่จะได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ของวง K-POP ทราบชื่อว่าสาวคนนี้คือลูกหนัง ศีตลา ลูกสาวฝาแฝดคนน้องของพระเอกรุ่นใหญ่ผู้ล่วงลับนั่นเองค่ะโดยลูกหนังเป็นสมาชิกคนที่ สี่ ที่เพิ่งเปิดตัวภายใต้โปรเจกต์ที่ชื่อว่า High Key เป็นกลุ่มเทนภายใต้ค่าย จี แอล จี Grand Line Group มีสมาชิกเปิดตัวไปแล้วคือ สาวเยล ซออี รีอีนา และลูกหนังศีตลาค่ะ และเตรียมเปิดตัวรายต่อไป และจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ห้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ สำหรับประวัติ พรีเดบิวต์ของ sitala สมาชิกคนไทย จากวง High Key ชื่อจริงชื่อ sitala วงกระจ่าง ชื่อเล่นชื่อลูกหนัง มีพี่สาวฝาแฝดชื่อลูกหนุน สุภราวงกระจ่าง เป็นลูกสาวของนักแสดงไทยชื่อดังอย่างศรัณยูวงกระจ่างและเปิ้ลหัทยา เคยเป็นเทรนนี่ค่ายไลออนเฮิร์ต จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสตรีอีฮวา ประเทศเกาหลีใต้ ทั้งนี้ลูกหนังยังได้เป็นนางแบบของสังกัด วาย จี เค Plus จากประเทศเกาหลีอีกด้วย ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ